สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ชายภูธรรถไถทำกิน ช่อง YouTube ช่องเดิมนะครับ นานแล้วครับผมไม่ได้ทำคลิป วันนี้มีโอกาสแล้วครับ ได้มาทำคลิป เจอกับเจ้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เหมือนเดิมครับ กำลังหยอดข้าวโพดครับ ที่เขาครับ นะครับ ลงมาแล้วครับ ดูพื้นที่ตรงนี้ก่อนครับ ผมจะให้ดูพื้นที่นะครับ นี่ครับ เป็นที่เชิงเขานะครับ นี่ครับ ลงมาแล้วครับ เจ้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ ลงมาแล้วครับ ดูครับ ว่าที่เขามันชันแค่ไหนครับ มีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน เนี่ยครับ โห ถอยเกือบไม่ขึ้นแล้วครับ โห ดูครับ แกกลับด้วยครับ กลับกลางเขาเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ ดูครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ นี่ครับ โอ้โห หยอดข้าวโพดนะครับ ที่เชิงเขา ดูครับ ขึ้นไปแล้วครับ ดูพื้นที่ครับ พื้นที่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูครับ เป็นที่เชิงเขาทั้งนั้นนะครับ ดูครับ โอ้โห น่ากลัวครับ ใจไม่ถึงอย่าหาทำนะครับ ทุกคน ใจไม่ถึงอย่าหาทำ ดูครับ โอ้โห ชันมากเลยนะครับเนี่ย นู่นแหละครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพัน เมตรนู่นแหละครับ นี่ครับ รอยครับรอยที่ งานเมื่อเช้าครับ วันนี้มีโอกาสแล้วครับมาถ่ายทำให้ดูละ พบกับเจ้า เอ็ม แปดห้า ครับมาวันนี้มาสามคันครับ เอ็ม เก้าห้า เอ็ม แปดห้า แล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ นี่ครับ โอ้โหอย่าหาทำกันนะครับ อย่าลอกเลียนแบบไม่เป็น อย่าหาทำกัน วันนี้มีโอกาสนะครับนานแล้วไม่ได้ทำคลิปครับฝนตกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้ว ลงมาแล้วครับ เจ้า เอ็ม แปดห้า ครับ เอาละครับดู แกต้องลงมาแล้วครับ กลับไม่ได้แล้ว มันชันมากครับ ชันเกินไปแล้วครับ โอ้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง นี่ครับ ให้ดูแบบสดๆครับคลิปสดๆครับ กลับเลยครับ กลางเขาครับ ดูครับโอ้โห โอ้โหดูครับไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้ขึ้นไม่ได้แล้วครับชัน ดูครับ โอ้ ชันเกินครับ ทำคลิปสดๆให้ดูกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันบ้างครับดูจากข้างบนลงมาบ้าง ตอนนี้เราดูจากข้างล่างนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินมาถึงรถผมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลยครับ ให้ดูบรรยากาศบนรถด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง รอสักครู่นะครับ ครับ ที่เราจอดลงไปเป็นทางขึ้นทางเดียวนะครับ ครับ เอ็ม แปดห้า ลงมาแล้วครับ ชันมากเลยนะครับ ทุกคนดูครับ ดูครับ ใจไม่ถึงอย่าหาทำนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพัน เมตรครับ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นภูเขานะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ เจ็ดสิบ อยู่ข้างบนครับ ครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับวันนี้สามคันครับงานแพ็คคู่แพ็คขี้ครับไม่ใช่แพ็คคู่สามคัน ให้ดูบรรยากาศข้างบนบ้างนะครับว่าจะหวาดเสียวขนาดไหนดูครับโอ้โห จุดที่เราขึ้นมานะครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้มัน ลำบากจริงๆเลยนะครับ แถวนี้ไม่มีหรอกครับที่ราบ เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวผมจอดรถกันครับ นี่ครับ โอ้ ดูครับ ความชันของมัน พื้นที่มัน ดูครับ พื้นที่ที่ลงมาเมื่อเช้า ดูครับโอ้ น้ำมันก็แพงนะครับ ดูครับขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ ที่เราลงไป เมื่อกี้ผมอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาข้างบนแล้ว ผมจะ ขึ้นมาข้างบนถ่ายข้างบนให้ดูบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ กว่าจะขึ้นมาได้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ ตรงที่เราลงไม่ได้มันเป็น ชันเกินแล้วครับเราลงไม่ได้แล้ว นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ ความชันไม่ต้องพูดถึงนะครับ ชันกว่านี้มีอีกหรือเปล่าครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วสายโหดครับป๋าซับครับ วันนี้ มาอีกแล้วทีมงานซับมงคลครับ หยอดข้าวโพดแล้ววันนี้ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ นี่ครับสามคันเลยวันนี้สามคันครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ก็มาครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์ นี่ครับ ผมจะถ่ายแบบสดๆให้ดูเลยนะครับ ว่าการหยอดข้าวโพดนั้นมัน ที่เขามันลำบากหน่อยนะครับ ดูครับ นี่ครับ เจอตอเจออะไรต้องระวังนะครับอันตราย ล้อเหยียบนี่มีโอกาสพลิกคว่ำสูงมากเลยนะครับ ต้องระวังครับต้องอาศัยฝีมือและประสบการณ์ครับ ประสบการณ์แกนี่สามสิบกว่าปีครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับคลิปสดๆครับ เอาละครับตอนนี้งานของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ชันมากเลยนะครับ ตอนนี้เจ้า เอ็ม แปดห้า ครับกำลังเก็บงานอยู่ งานของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้พบกับงานหยอดข้าวโพดนะครับ นี่ครับ พื้นที่ที่เราหยอดมาวันนี้ โอ้ กว่าจะได้กว่าจะขึ้นแต่ละรอยนี่ สุดยอดครับ ครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ กำลังเก็บงานครับ โอ้ ชันมากเลยนะครับ ตอนนี้ ดูครับตรงนี้เป็นทางนะครับ นี่เป็นทาง นะครับ นะครับสภาพดูครับ โอ้ดูเรา นี่ครับ มันชันมากเลยนะครับ ใจไม่ถึงอย่าหาทำครับ เอ็ม แปดห้า เก็บงานอยู่ ตอนนี้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดงานแล้วครับ นะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะครับเนี่ยเมื่อเช้าที่เราหยอดลงมานะครับ เก็บงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปหยอดที่ชันๆเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูอีกนะครับ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับลาไปก่อนขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ